สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกวักกอบทรัพย์นะคะ ใบมันก็จะเป็นรูปเหมือนรูปหัวใจ เราก็จะมีลักษณะกอบเข้ามากอบโกยทรัพย์ เงินทองเข้าบ้านนะคะ นี่จะเป็นต้นเล็กกำลังเลี้ยง ใบก็จะกอบเอาไว้กอบเงินกอบทอง บ้านที่มีขายของนะคะ นิยมปลูก แต่ต้นนี้เริ่มหายากแล้วนะคะน้อง จะมีแต่กวักธรรมดาไม่มีกวักกอบทรัพย์นะคะ นี่อันนี้เป็นกวักกอบทรัพย์ ใบก็จะห่อๆเข้าประมาณนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ทุกบ้านควรจะมีปลูกไว้นะคะ นี่กำลังเลี้ยง มี1ใบ2 3 4 5ใบละ เราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ ถ้าน้อง มีใบ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เอาไว้เรียก กวักคน มาซื้อของ แล้วก็เป็นว่านมหานิยมนะคะ ลมพัดลมพัด ใบน้องก็จะมีลักษณะเด่นนะคะนี่ ใบเป็นรูปหัวใจ แล้วก็จะมีใบหยักแล้วก็งอ โค้งเข้าค่ะ เริ่มหาซื้อปลูกยากแล้วนะคะ บางร้านก็แทบจะไม่ค่อยมี เราก็จะพอน้อง เริ่มโตขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่กระถางเล็กไปก่อน เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ ตอนนี้เริ่มโตแล้ว จะต้องหาซื้อกระถาง ใหม่มาเปลี่ยนให้ มี3ใบนะคะ ลักษณะของน้องก็จะมี สูงโปร่ง ก้าน ก็จะแข็งเหมือนแข็งอยู่ค่ะ มิน แยกปลูกแล้วเป็นหัวเหมือน มีหัวเป็นว่านนะคะ ควรซื้อมาหาปลูกมาไว้นะคะ จะได้กอบเงินกอบทองเข้าบ้านเราเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะพามาชม ต้นอะไรอีกแล้วคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย